ถ้าหนูขอเก็บผ้าหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ แล้วกินหัวพี่หมีด้วยนะ
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวหัวพี่หมีก็เลือดไหลอ่ะ
เอาต้องกินหัวพี่หมีด้วย
โอเค
กินเลยครับผม
อ้าวคำใหญ่เลยโอ้ยเก่งมาก
เอา
หัวพี่หมีเป็นยังไง ไหนนั่งสิ นั่งก่อน นั่งก่อน
จะติดคอ
หัวพี่หมีเป็นไงบ้างคะ
กินคำใหญ่ไงติดคอพูดไม่ได้
หัวพี่หมีรสชาติเป็นไงบ้าง
แม่แม่จะทำอีกได้ไหมอ่ะแม่ทำพี่หมีอีกได้ไหม
ได้ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ทำให้ดี
แม่ทำเยอะๆได้ไหมให้ตาตาซ้ายตาตามืดได้ไหม
มามาจะกินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่หนูหนูอยากเอาอ่ะหนูชอบหนูชอบมากเลย
ถ้าหนูชอบหนูก็ต้องกินให้หมดก่อน ถ้าหนูกินหมดเดี๋ยวคุณแม่จะทำให้กินอีก โอเคไหม
โอเค
โอเค
กินผักเก่งเนี่ยนะกินแตงก้วมก้วม
จะหลอนอ่ะ
สยอง
จะหลอนเหมือนผีผีเลยจะหลอนเหมือนผีเลยผี
ผีสยองนี่ดูหนัง
ทำไมมือผีเลยอ่ะ
เออสยอง
มามาก็ดูเป็นพี่ดูให้มันเป็นพี่หมียิ้มสิคะ เดี๋ยวคุณแม่ทำให้ยิ้มแล้วนะเนี่ย โอเคไหม
มือผีอีกเลย
เต็มปาก เออเต็มปากเลยกินแตงเยอะ
ผี
อืม
ผีเหมือนผีเลยอ่ะพี่หมีเหมือนผีอ่ะ
อ๋อ
เหมือนผีเลยอ่ะเหมือนเหมือนก็ผี
อืมเป็นผีอะไร